นกแร้งเป็นสัตว์กินซากโดยธรรมชาติ มันมีจมูกไวและบินสูงเพื่อมองหาซากที่ตายแล้วจากระยะไกล อีกาไม่ได้กินซากเป็นหลักเหมือนแร้ง แต่มันกินได้แทบทุกอย่าง เป็นสัตว์ฉลาดและปรับตัวเก่งมาก จะกินพืช ผลไม้ แมลง แม้กระทั่งขยะ หรือซากสัตว์ ถ้ามีศพ มนุษย์หรือสัตว์ ที่ทิ้งไว้นานและไม่มีใครเก็บ อีกาก็อาจจะบินมากินได้ โดยเฉพาะพวกเนื้อเปื่อยๆ แล้วมันรู้ได้ยังไงว่ามีซาก นกแร้งใช้สายตาเป็นหลักมองจากบนฟ้า อีกาใช้ทั้งสายตาและความฉลาด มันจะจำได้ว่าที่ไหนมีของกิน แม้เป็นขยะหรือศพ แล้วอาจเรียนรู้จากฝูงอื่น
แร้งชอบกินซากศพเป็นหลัก อีกา กินซากได้แต่ไม่ใช่อาหารหลัก มันกินทุกอย่างที่หาได้